ตอบคอมเมนต์นี้ครับ อยากรบกวนสอบถามหน่อยค่ะ ผัวไปมีเมียน้อย เมียน้อยดังมาก ในเฟซผู้ติดตามเกือบล้าน รายได้เกือบสามแสน เขาทิ้งหนูไปเขาบอกว่าหนูไม่มีอะไรดีสู้เมียน้อยเลยสักอย่าง หนูไม่มีอะไรดีสู้เขาสักอย่าง ตอนนี้เขาอยากกลับมา อยากกลับมาขอคืนดี อยากถามอาเซนฟาร์มว่าความรู้สึกผู้ชายเนี่ย เขาจะสำนึกได้จริงไหม ควรให้โอกาสเขาไหมอ่า ประมาณนี้นะครับ ผัวเหนื่อยให้กิน เอ็ม ร้อย ครับ ผัวมีเมียน้อยให้กิน เอ็ม สิบหก ผมก็เลยถามรายละเอียดนะครับ เพื่อนๆฟังเคสนี้ให้ดีนะครับ ผู้หญิงคนนี้อยู่กันมาสิบปีแล้วครับ มีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะครับ ลูกอายุเก้าขวบเป็นผู้หญิงด้วย แล้ว ผมถามก็เลยถามว่าผู้ชายนะทำงานอะไร ไปติดผู้หญิงนะครับ ไปติดไปมีเมียน้อย ผู้ชายเป็นเซลแมนครับ ผมถามแล้วว่าคุณน่ะทำงานอะไร คนที่โทรมาหาผมนะครับ หนูขายของอยู่บ้านค่ะ ต้องดูแลแม่ ต้องดูแลลูก อ่า ก็ขายของออนไลน์นี่แหละครับ แล้วก็มีรายได้จากทางเฟซนี่แหละ ช่วยกันเสริมกันหลายๆทาง ตอนนี้เขาอยากกลับมาเลยถามว่า ใจผู้ชายมันคิดยังไงเหรอ มีลูกเขาก็เอารูปมาให้ดูนะครับว่า มีลูกเก้าขวบ แล้วเขาก็มีรูป ผัวนอนกับเมียน้อยด้วยนะ ผัวถอดเสื้อแต่เมียน้อยน่ะใส่เสื้อกล้าม อ่า นอนอยู่ด้วยกัน เขาก็ส่งรูปมาให้ผมดูนะครับ ให้อาเซนฟาร์มเป็นศิลานีตอบปัญหาชีวิต เขาบอกว่าหนูดีสู้เมียน้อยไม่ได้สักอย่าง เมียน้อยเงินเดือนสามแสน <laughs> เขาบอกไว้ตรงนี้นะครับ เงินเดือนนะครับ มันไม่แน่นอนนะครับ แล้วคุณไปติดเขาไปติดผู้หญิง ที่มีชื่อเสียงในเฟซได้ผู้ติดตามเกือบล้าน อืม ระวังเพจจะล่มนะ <laughs> เมียน้อยนะ <laughs> ที่ผัวนอกใจมันไม่ใช่เมียไม่ดีหรอกครับ แต่เป็นเพราะว่าสมัยนี้ของฟรี หรือว่ากะหรี่มันเยอะนะครับ แล้วถามผมว่าควรให้โอกาสไหมเหรอ คิดให้ดีครับ มองให้ขาดครับ ก่อนให้โอกาสใครเป็นครั้งที่สอง ความเมตตาถ้าใช้ผิดที่บางทีก็เปล่าประโยชน์ ยิ่งถ้าใช้ผิดคนนะ มันจะกลับมาทำร้ายตัวคุณเอง ถ้าคนคนนั้นเลวโดยสันดาน ยังไง มันก็กลับตัวกลับใจไม่ได้หรอกครับ บางคนเนี่ยเขาได้รับโอกาสเพียงครั้งเดียวเขาก็จะปรับปรุงตัว แก้ไขและจำจนวันตาย แต่กับบางคนนะครับ จนวินาทีสุดท้ายมันก็สำนึกเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะครับ ทางที่ดีก็คือ มองให้ขาดนะครับ มองให้ขาด มองผัวคุณให้ขาดนะครับ ว่าควรให้โอกาสไหม ผมก็เลยถามว่าเคยเคยมีประวัติไหม เขาบอกว่าไม่เคย อ๋อ นี่เป็นครั้งแรก เขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ไปติดผู้หญิงถามว่าไปติดอยู่นานไหมไปติดอยู่สองปีแล้วตอนนี้ขอกลับมาบอกว่าคิดถึงลูก อย่าเพิ่งเชื่อนะครับอย่าเพิ่งเชื่อจากปากของผู้ชายนะครับมันโกหกกันได้ให้ดูที่การกระทำครับไม่ใช่คำพูดนะครับ ตอนนี้อยากกลับมาขอ ของ้อเมียแล้ว ผัวเห็นแก่ตัวนะครับผัวเห็นแก่ตัวมันไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกเมียนะครับ เมียจะเป็นจะตายยังไงมันไม่รู้หรอก เมียพูดดีๆมันก็ไม่ฟังเมียพูดเสียงดังก็โดนด่าพอพูดเหตุผลขึ้นมามันก็ว่าเมียปากดีนะครับ เขาก็เลยบอกว่าผู้ชาย ผัวหนูเขาบอกว่า สงสารลูกคิดถึงลูกค่ะหนูก็ สงสารลูกเหมือนกันอยากให้พูดง่ายๆว่า อยากให้เขากลับมานั่นแหละ อยากให้เขากลับมาแล้วกลัวกลัวว่ามันจะเป็นอีก ก็ได้ครับให้โอกาสได้นะครับ ให้โอกาสผู้ชายได้นะครับผมอย่างผมนี่ก็เคยทำผิดนะครับ ถ้าไม่ได้เอาปิ่นเนี่ยไม่เป็นผู้เป็นคนหรอกครับ เป็นสุนัขข้างทางที่ไหน สักตัวหนึ่งนั่นแหละครับคือให้โอกาส แต่อย่าให้โอกาสเกินสองครั้งนะครับ อย่าให้โอกาสใครเกินสองครั้ง เพราะหลังจากนั้น มันคือสันดาน มากกว่าการกระทำที่ไม่ตั้งใจครับ <laughs> อย่าทิ้งคนที่เคยร่วมสู้อยู่เคียงข้างนะครับอย่าลืมคนที่ช่วยสร้างทางยิ่งใหญ่อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจอย่าลืมเป็นผู้ให้เมื่อได้ดี อย่าทิ้งคนที่เคยร่วมสู้อยู่เคียงข้างอยู่ด้วยกันมาตั้งสิบปีเนี่ย แล้วคุณทิ้งไปหาเมียน้อยอยู่สองปีแล้วขอกลับมาอ่าก็ได้ก็ให้โอกาสได้นะครับ เพื่อนผู้หญิงฟังไว้นะครับเพื่อนผู้หญิงที่ฟังเคสนี้อยู่นะครับแต่ว่า ต้องมองให้ขาดนะ มองให้มองให้ขาดก่อนให้โอกาสคนเลวนะถือว่ามันเป็นคนเลวไปแล้วนะครับคิดให้ดีมองให้ขาดครับก่อนให้โอกาสใครเป็นครั้งที่สองนะครับ ก็ลองดูครับให้โอกาสเพียงหนึ่งครั้งจำไว้นะครับเพียงแค่ครั้งเดียวพอหลังจากนั้นมันคือสันดานแล้วแล้วก็อย่าให้โอกาสอีก ถามความคิดเห็นอาเซนฟาร์มตรงๆนั่นก็คือให้โอกาสเขาครับเพียงแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ วันนี้ตอบกันเพียงแค่นี้อย่าลืมติดตามเพจใหม่นะครับเพจนี้แหละครับ อาเซนฟาร์มวันนี้จากใจอาเซนฟาร์มสวัสดีครับ